ฮัลโหลเฮ้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เออตอนนี้ถ่ายถ่ายรูปนะคะค่ะพี่บีค่ะพี่บีค่ะเป็นคนจัดภาพนะคะส่วนอันนี้คือแฟนของน้องนางแบบแล้วก็น้องนางแบบนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะตอนนี้เราถ่ายอะไรกันอะ <laughs> ถ่ายอะไรกันถ่ายอะไรกันเรา อันนี้ตัวแต่งหน้าน้องกันนะคะ แต่งหน้าสวยไหมคะ เราสุ่มหน้าน้องเอ้ยอย่างนี้เลยค่ะ ตัวจะบอกว่าตอนนี้ดักหน้าตัวตัวน้องก็ไม่ได้แต่ก็โอเค ก็โอเค สีผมสวยไหมไปทำสีผมมาที่บอกไงปิ๊งปิ๊งปิ๊งอาจจะยังไม่แดงมากเดี๋ยวจะไปเกลือบให้มันแดงกว่านี้ <laughs> มันแดงกว่านี้ น้องบอกอยากแดงเลยนี่นี่นี่ที่ตรงหัวน้องเนี่ยตูนทำเองนะเห็นไหมสวยปะ
ใช่ปะ
หน้าเหมือนหาเรื่อง accessory accessory อืมแหกเห็นนมเห็นนมอาชา เอ๊ะ จักรยานแม่งมีเป่าบุญจิ้นมาด้วย ตายแล้ว ตายแล้วท้องฟ้าอย่ามืดลงนะเดี๋ยวแม่งฉันจะถ่ายไม่ได้ไงโอ้โหพระเจ้า เมฆมาสักคืมแรงฉันจะถ่ายต่อยังไงเนี่ยเพิ่งจะบ่ายโมงเองนี่ถ่ายแค่แป๊บเดียวเอง ตายแล้ว นี่เราถ่าย Socialcam นะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าปัญญาอ่อนมากกว่านี้ <laughs> ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย